บทที่สอง นายบัวเฮียว นายบัวเฮียวนั่งพับเพียบมานานจนรู้สึกเมื่อย จึงเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่า รู้สึกผิดหวังรุนแรงที่ท่านพระครูปฏิเสธที่จะบวชให้ เขามองท่านตาละห้อย คิดหาถ้อยคำที่จะพูดอ้อนวอนท่าน หากก็คิดไม่ออกจึงไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากค่อนข้างหนาคู่นั้น เห็นท่าทางผิดหวังของเขา ท่านพระครูก็นึกสงสารจึงพูดขึ้นว่า ฉันพูดเล่นหรอกนะ เอาเถอะ ในเมื่ออยากบวชก็จะบวชให้ เธออ่านหนังสือออกไม่ใช่หรือ จบป สี่นี่นะ ใจที่ฟุบแฟบกับฟูฟ่องขึ้นอีกครั้ง จึงตอบท่านว่า ครับผมพออ่านออกเขียนได้ ดีแล้วต้องหัดท่องคำบาลีที่เรียกกันว่าขานนาค ให้คล่อง ท่องได้เมื่อไรก็บวชให้เมื่อนั้น ใช้เวลากี่วันครับหลวงพ่อกว่าจะท่องได้ ถามอย่างปีติ ก็ต้องแล้วแต่เธอถ้ามีความจำดีก็ได้เร็วไม่เกินสามวันเจ็ดวันก็ได้ แต่ถ้าความจำไม่ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือน เอาละ เดี๋ยวจะหาพระ ให้มาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลบอกกล่าว ฉันไม่ค่อยมีเวลาไหนจะต้องรับแขกที่มาเข้ากรรมฐาน บางวันเขาก็นิมนต์ไปบรรยายธรรมตามที่ต่างๆครั้นจะไม่รับนิมนต์เขาก็จะติฉินนินทาเอาได้ ว่าไม่ทำหน้าที่พระ ประโยคหลังท่านบ่นไกลๆพระที่หลวงพ่อว่าอยู่ที่ไหนครับ อยู่วัดนี้แหละ สมชายมานี่หน่อยสิ ท่านเรียกลูกศิษย์วัดซึ่งกำลังทำความสะอาดกุฏิอยู่ชั้นบน เด็กหนุ่มคลานเข้ามาหาท่านแล้วจึงถาม หลวงพ่อมีอะไรให้ผมรับใช้หรอครับ ช่วยไปดูซิว่าพระมหาบุญอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่บอกให้มาพบฉันหน่อย มีธุระจะพูดด้วย เด็กหนุ่มคลานออกไปจนถึงประตูแล้วลุกขึ้นเดิน สักครู่ก็กลับมาพร้อมพระรูปหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี เมื่อมาถึงภิกษุรูปนั้นจึงกราบเบญจางคประดิษฐ์แล้วจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อมีอะไรให้ผมรับใช้หรอครับ มีสิท่านมหา นี่ เขาจะมาขอบวช จะให้ท่านมหาช่วยสอนเรื่องการเตรียมตัวบวช รู้จักท่านมหาเสียสิบัวเฮียว นายบัวเฮียวยกมือไหว้แบบเดียวกับที่ไหว้ท่านพระครู พร้อมกับยิ้มให้ท่านมหา คงต้องสอนเรื่องการกราบไหว้ให้ด้วย คงหนักหน่อยละ นึกว่าเอาบุญก็แล้วกัน ท่านพระครูพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรครับผมจะช่วยดูแลให้ดีที่สุด หลวงพ่อวางใจได้ แล้วจะให้เขาพักที่ไหนครับ คงต้องให้อยู่กุฏิเดียวกับท่านมหาไปก่อน ออกพรรษามีกุฏิว่าง แล้วค่อยให้แยก อีกสองวันพระก็จะออกพรรษาแล้วนี่นะ ทนอึดอัดไปก่อนนะบัวเฮียวนะ ไม่เป็นไรครับ ผมต้องขอบคุณหลวงพ่อและท่านมหาที่ช่วยเหลือผมมาก คำพูดนั้นไม่ไพเราะนักทว่าออกมาจากใจจริง เอาละเป็นอันว่าเสร็จธุระแล้ว ท่านมหาพาไปที่กุฏิเลย มีอะไรขัดข้องก็มาบอกฉันได้ ขอให้เชื่อฟังท่านมหาเขานะบัวเฮียวนะ หันไปสั่งนายบัวเฮียว ซึ่งชายหนุ่มก็รับคำแข็งขัน พระมหาบุญกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วจึงบอกให้นายบัวเฮียวกราบบ้าง หนุ่มยวนทำตามอย่างว่าง่ายแม้ท่าทางจะดูเก้ๆกังๆด้วยไม่เคยทำมาก่อน นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา หากผู้ใดเดินผ่านกุฏิพระมหาบุญ ก็จะได้ยินเสียงเกสาโลมานักขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานักขาโลมาเกสา หรือไม่ก็เป็นอุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมัทะเมพันเต ดังออกมาจากกุฏิบางครั้งก็เป็นเสียงสวดยถาสัพพีบางวันก็เป็นเสียงสวดธรรมจักร แล้วแต่ว่าใครจะผ่านไปได้ยินตอนใด พระมหาบุญลงความเห็นว่าแม้นายบัวเฮียวจะดูเป็นคนเซ่อเซ่อซ่าซ่า แต่ก็ว่านอนสอนง่าย และมีความจำเป็นเลิศ ชั่วเวลาเพียงสี่วันเขาก็สามารถท่องขานนาคได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องแม่นยำ การกราบการไหว้ก็ทำได้สวยงาม ดูไม่เคอะเขินขัดหูขัดตาเหมือนตอนที่มาใหม่ๆเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรับฟังรายงานจากพระมหาบุญด้วยความยินดี ก่อนออกพรรษาห้าวัน นายบัวเหียวก็เข้าพิธีอุปสมบท โดยมีท่านพระครูเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระคู่สวดได้แก่พระมหาบุญซึ่งรับหน้าที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ กับพระมหาเปล่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อีกยี่สิบห้ารูปเป็นพระอันดับ ทุกรูปล้วนเป็นพระวัดป่ามะม่วงทั้งสิ้น วันที่นายบัวเหียวบวช ท่านพระครู งดออกบิณฑบาตโปรดสัตว์หนึ่งวัน เมื่อออกจากกรรมฐานในตอนเช้าแล้ว จึงจัดการให้ช่างตัดผมมาโกนผมให้นายบัวเหียว โดยท่านนั่งดูอยู่ใกล้ๆช่างตัดผมใช้กรรไกรตัดผมสั้นเสียก่อน แล้วจึงใช้มีดโกน ทันทีที่ใบมีดสัมผัสหนังศีรษะ นายบัวเหียวรู้สึกเสียวว่าไปทั่วสารพาง พลันก็ระลึกนึกถึงบิดามารดา อยากให้บุคคลทั้งสองมาร่วมงานด้วย โดยเฉพาะบิดานั้นเขาคิดถึงมากไม่รู้ว่าป่านชะนี้ไปเกิดณที่ใด แต่ก็คงไม่พ้นอบายภูมิเพราะท่านพระครูบอกว่า คนที่ทำกรรมชั่วจะต้องไปเกิดที่นั่น คิดแล้วชายหนุ่มก็ร้องไห้แรกๆก็น้ำตาไหลเฉยๆ หนักเข้าก็ถึงกับสะอื้นหักๆจนท่านพระครูสังเกตรู้ ส่วนช่างตัดผมไม่พูดว่ากระไร คงทำหน้าที่ของตนต่อไป เธอร้องไห้ทำไมหรือบัวเหียว ว่าที่อุปัชฌาย์ถาม ผม ผมคิดถึงพ่อกับแม่ครับ ตอบปนสะอื้น ท่านพระครูเข้าใจความรู้สึกของเขา จึงพูดปลอบว่า คิดถึงทำไม ก็แม่เธอก็มีความสุขไปแล้ว ไหนเธอบอกว่าพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนดียังไงล่ะ ครับแต่ผมก็อยากให้แม่มาร่วมงานในวันนี้ อยากให้แกมาเห็นชายผ้าเหลือง พูดพลางใช้มือปลาดน้ำตา ยังไงยังไงเสียเขาก็ต้องได้เห็น แก้กรรมแล้วก็กลับไปเยี่ยมเขาได้ จะมานั่งเสียอกเสียใจทำไม ครับ เขารับคำแล้วก็หยุดร้องไห้ แต่ยังสะอึกสะอื้น ท่านพระครูหยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้เขาเช็ดน้ำมูกและน้ำตา เงียบกันไปครู่หนึ่ง หนุ่มวัยเกือบสามสิบก็เอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อครับ และพ่อ พ่อผมไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ พูดแล้วก็ร้องไห้อีก ท่านพระครูจึงพูดตัดบทว่า อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากทำใจให้สบาย วันนี้เป็นวันมงคลของเธอนะ ขอให้ห่วงตัวเองช่วยตัวเองให้ได้เสียก่อนแล้วจึงค่อยคิดช่วยคนอื่น ผู้ที่จะกระโจนลงไปช่วยคนตกน้ำจะต้องว่ายน้ำเป็นเสียก่อน มิฉะนั้นก็จะพากันจมน้ำตายทั้งสองคน เรื่องพ่อของเธอนั้น หากเธอหมั่นทำกรรมฐานแล้วก็แผ่เมตตาไปให้ ก็อาจจะช่วยได้บ้าง พูดแล้วก็หยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้เขาอีกครั้ง จริงหรอครับหลวงพ่อ ถามพลางรับกระดาษไปเช็ดน้ำตาและน้ำมูก ไม่ลืมที่จะประนมมือไหว้และกล่าวคำขอบคุณทุกครั้งก่อนรับของ ฉันจะโกหกเธอไปทำไมกันเล่า นายบัวเหียวเกรงท่านจะโกรธจึงพูดขึ้นว่า ขอโทษครับถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุด ดีแล้ว ฉันอนุโมทนาด้วย จำไว้เถอะว่าอะไรอะไรก็ไม่เหลือวิสัยของบุคคลที่มีความเพียรไปได้ เจ้าอาวาสพูดให้กำลังใจ เสร็จจากโกนผมท่านพระครูก็บอกให้นายบัวเหียวไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดหมดจด เพื่อเตรียมเข้าพิธีอุปสมบท พิธีจะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ค่ำวันเดียวกันนั้นพระบัวเหียวได้นำพานดอกไม้ธูปเทียน ขอขึ้นกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์อีกครั้งหนึ่ง ท่านพระครูเจริญอธิบายให้พระใหม่เข้าใจว่าการขอกรรมฐานในพิธีซึ่งทำกันในพระอุโบสถเมื่อเช้านี้ เป็นการทำตามประเพณีเท่านั้น เพราะหลังจากบวชแล้ว พระส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นำไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจึงเป็นกฎสำหรับพระวัดนี้ว่า พระบวชใหม่จะต้องมาขอกรรมฐานอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ตลอดระยะเวลาที่ดำรงเพศเป็นบรรพชิต เมื่อพระบัวเหียวกล่าวคำขอกรรมฐานแล้ว ท่านพระครูจึงลงมือสอนด้วยตนเอง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านมีประสบการณ์ด้านการปฏิบัติมาก สมัยบวชใหม่ๆท่านเจริญสมถกรรมฐาน โดยการกำหนดพุทโธ เป็นองค์บริกรรม ปฏิบัติสมถกรรมฐานอยู่หลายปี จนได้อภิญญา แต่ก็เป็นโลกิยะอภิญญา ซึ่งเมื่อได้ก็เสื่อมได้ ไม่แน่นอน และไม่นำไปสู่ความหลุดพ้น เมื่ออายุ สี่สิบห้า ปี ท่านได้ธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นเป็นเวลาหนึ่งเดือน ป่าดงพญาเย็นนี้แต่เดิมมีชื่อว่าดงพญาไฟ ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็น เพื่อให้ฟังดูไพเราะและไม่น่ากลัวเหมือนชื่อเดิม ที่ป่าดงพญาเย็น ท่านพระครูได้ เรียนวิปัสสนา ตามแนวสติปัฏฐานสี่ จากพระในป่า แล้วท่านก็ได้พบว่า ไม่มีทางสายใด ที่จะประเสริฐ เท่ากับเส้นทางสายนี้อีกแล้วท่านเพิ่งเข้าใจซาบซึ้งในพุทธวจนะที่เคยอ่านพบในพระไตรปิฎกความว่า ภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเอก เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของเหล่าสัตว์ เพื่อข้ามพ้นความโศกและความคล่ำครวญ เพื่อความอัสดงแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุโลกุตระมรรคเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน นี้คือสติปัฏฐานสี่ นับเป็นโชคอันดีเป็นลาภอันประเสริฐของพระครูที่ได้ไปพบกัลยาณมิตรด้วย พระในป่า พระในป่ารูปนั้นท่านประกอบด้วยกัลยาณมิตรธรรม เจ็ดประการ ครบบริบูรณ์คือน่ารักน่าเคารพน่าเจริญใจ รู้จักพูดรู้จักว่า ยอมให้พูดยอมให้ว่าแถลงเรื่องลึกซึ้งได้ และไม่ชักนำไปในเรื่องที่ไม่ควร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่กับพระในป่า เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้น จึงธุดงค์ไปประเทศพม่าอีกหนึ่งเดือน รวมเวลาอยู่กับพระในป่าสองเดือนเต็ม การดำเนินมรรคาที่ถูกต้องหนึ่ง การพบกัลยาณมิตรหนึ่ง ความไม่ย่อหย่อนในการประกอบความเพียรหนึ่ง และบุญบารมีที่ได้สะสมมาแล้วแต่ชาติปางก่อนหนึ่ง องค์ประกอบทั้งสี่ประการนี้เป็นเหตุปัจจัยให้การปฏิบัติของท่านก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว กระทั่งได้บรรลุโลกุตตรธรรมในที่สุด นับแต่บัดนั้นจนบัดนี้ท่านได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง และได้ตระหนักชัดแล้วว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาปรารถนาให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ได้เข้าสู่ภาวะอันประเสริฐบริสุทธิ์นั้นบ้าง ท่านจึงทำวัดให้เป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อฝึกอบรมพระเณรในวัดให้รู้วิธีปฏิบัติ เช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิตลอดจนการกำหนดรู้ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น วัดป่ามะม่วงจึงกลายเป็นสถานที่ดับร้อนผ่อนทุกข์ของชนเป็นอันมาก เพราะเป็นที่สัปปายะคือความสะดวกสี่ประการ ได้แก่เสนาสนะสัปปายะ ที่พักอาศัยสะดวกอาหารสัปปายะ มีอาหารบริโภคสะดวก บุคคลสัปปายะ มีบุคคลที่เกี่ยวข้องทำให้สบายใจ และธรรมสัปปายะ มีหลักปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะแก่จริตของผู้ปฏิบัติธรรม ความสะดวกสี่ประการนี้มีอยู่พร้อมมูล ในวัดป่ามะม่วงที่ท่านพระครูเจริญเป็นเจ้าอาวาส เมื่อพระบัวเฮียวกล่าวขอคำสมาทานกรรมฐานเรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูจึงซักถามพระบวชใหม่เพื่อต้องการทราบพื้นฐานความรู้ พระมหาบุญท่านสอนอะไรมาบ้างหรือยัง ท่านหมายถึงเรื่องการปฏิบัติ สอนแล้วครับพระบวชใหม่ตอบ ท่านสอนอะไรบ้าง ท่านสอนเหมือนกับที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละครับ พระบัวเหียวตอบซื่อๆฉันยังไม่ได้สอนเธอนี่นา ก็กำลังจะสอนอยู่นี่ไง พระอุปัชฌาย์ท้วง สอนครับก็หลวงพ่อเคยสอนให้ผมเชื่อฟังท่านมหา ท่านมหาก็สอนผมว่าให้เชื่อฟังหลวงพ่อ พระใหม่ขยายความ เออ แต่ที่ฉันถามเธอนั้นน่ะ หมายถึงการปฏิบัติกรรมฐานตั้งหากล่ะ พระมหาบุญท่านสอนการเดินจงกรม การนั่งสมาธิให้บ้างหรือยัง ผู้อาวุโสกว่าเริ่มจะรู้สึกถึงความซื่อ ที่มีระดับใกล้เคียงกับความเซ่อของพระผู้เป็นลูกศิษย์ ยังครับคราวนี้พระโบเฮียวตอบแข็งขัน ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันเลยเอาละ ยืนขึ้น ฉันจะสอนเดินจงกรมระยะที่หนึ่งให้ แล้วท่านก็ลุกขึ้น ผู้บวชใหม่ลุกตาม และตั้งใจว่าปฏิบัติให้ดีที่สุด เพราะศรัทธาปสาทะที่มีต่อท่านพระครูนั้น เป็นเสมือนโอสถขนานเอกที่ทำให้ตนหายจากโรคได้ การเดินจงกรมทั้งหมดมีหกระยะ ระยะที่หนึ่ง มีหนึ่งหนอ ระยะที่สอง ก็มีสองหนอ แล้วก็เพิ่มขึ้นระยะ ละหนึ่งหนอไปเรื่อยๆ จนถึงระยะที่หก ก็มีหกหนอ ผู้เป็นอุปัชฌาย์อธิบาย หนอแปลว่าอะไรครับหลวงพ่อ ถามอย่างใคร่รู้ หากในใจนั้นคิดเล่นๆว่าหนอหนอแหน่แหน่อะไรกันวุ้ย หลวงพ่อนี่พิกลจริง ถ้าเอาคำแปลกันจริงๆ มันก็ไม่มีเพราะมันเป็นคำอุทานเหมือนเวลาเราพูดว่า สุขจริงหนอดีจริงหนออะไรพวกนี้ แต่ในการปฏิบัติธรรมเราเอาหนอมาใช้เป็นองค์บริกรรม เช่น ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หนอในที่นี้ก็แปลว่ากำลังหรือจะแปลว่ารู้ก็ได้เหมือนกัน คือรู้ปัจจุบัน เช่นรู้ว่าเรากำลังเดินรู้ว่ากำลังกิน สรุปก็คือ หนอเป็นตัวบอกให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เข้าใจหรือยังล่ะ ท่านพระครูอธิบาย ท่านไม่รู้สึกแปลกใจว่าเหตุใดพระบัวเฮียวจึงถาม เพราะพระบวชใหม่ทุกรูปก็เคยถามท่านแบบเดียวกันนี้มานักต่อนักแล้ว เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อสอนผมเดินทั้งหกระยะเลยได้ไหมครับ วันหลังจะได้ไม่ต้องมารบกวนหลวงพ่อ พระใหม่พูดด้วยความเกรงใจ ไม่ได้หรอก ต้องเดินวันละหนึ่งระยะจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน อย่าใจร้อน ปฏิบัติธรรมต้องใจเย็นๆ จึงจะได้ผล เอาละฉันจะเดินระยะที่หนึ่งให้ดู ลำดับแรกยืนตัวตรง เอามือไขว้หลัง นี่ อย่างนี้ พระบัวเหียวทำตาม หากมือที่ไขว้นั้นเอามือซ้ายทับมือขวา และแขนห้อยลงแบบสบายๆ ทำอย่างนั้นไม่ได้ นี่ต้องเอามือขวาจับมือซ้าย แล้วยกมือที่ไขว้ขึ้นมาไว้บริเวณกระเบนเหน็บ ไม่ใช่ห้อยสบายๆแบบนั้น ท่านจับมือทั้งสองของพระใหม่ และจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เอาละเสร็จแล้วกำหนด ยืนหนอห้าครั้ง หายใจยาวๆ เอาสติไว้ที่ศีรษะ พอบอกยืน ค่อยๆย้ายสติลงมาช้าๆ พอถึงคำว่าหนอสติก็มาอยู่ที่เท้าพอดีแล้วจึงย้ายขึ้นด้วยวิธีเดียวกัน เพราะฉะนั้น ยืนหนอห้าครั้ง เราก็จะย้ายสติ ลงขึ้นลงขึ้น ลองทำสิ พระใหม่ทำตามคำบอก และก็ทำได้โดยไม่ข้องขัด ท่านพระครูพอใจที่เขาเป็นคนสอนง่าย หลวงพ่อครับ ทำไมต้องพูดว่ายืนหนอตั้งห้าครั้งละครับ ถึงจะสอนง่ายแต่ก็ชอบซัก ที่ต้องบริกรรมห้าครั้งก็เอามาจาก ตัจจะปัจจกะกรรมฐานนั่นไง ไหนบอกมาสิว่า ตัจจะ ปัญจกะกรรมฐานมีอะไรบ้าง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจครับ พระบัวเฮียว่าเร็วปลือเพราะเป็นคนจำเก่ง แปลด้วย เกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังครับ ดีมาก นี่แหละ การให้ยืนหนอห้าครั้งก็เพื่อจะให้พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนัง แต่บางสำนักเขาให้ยืน ยืนหนอสามครั้ง โดยย้ายสติขึ้นลงเฉยๆ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะถนัดอย่างไร เพราะถึงจะปฏิบัติแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีจุดหมายอันเดียวกัน คือความหลุดพ้นจากทุกข์ เอาละ เมื่อยืนหนอห้าครั้งแล้ว ก็จะเริ่มเดิน ไหนบอกมาก่อนสิว่าตอนนี้สติอยู่ที่ไหน ที่เท้าครับ ดีมากเอาละ ทีนี้ก็ย้ายสติขึ้นมาไว้ที่เท้าขวา เพราะเราจะก้าวเท้าขวาก่อน นี่ก้าวที่หนึ่งบริกรรมอย่างนี้ ขวาย่างหนอ ต้องก้าวช้าๆแล้วการบริกรรมก็ต้องให้ทันปัจจุบันด้วย นี่เห็นไหม เดินหนึ่งก้าวก็หนึ่ง หนอ เอาละทีนี้จะก้าวเท้าซ้าย ก็ย้ายสติมาไว้ที่เท้าซ้าย บริกรรม ซ้ายย่างหนอ พร้อมกับก้าวไปด้วย ท่านลองเดินให้ดูสักห้าก้าว แล้วจึงให้พระใหม่ลองทำดูบ้าง พระบัวเหียวก็เดินอย่างรวดเร็ว หยุดก่อนหยุดก่อน เดินเร็วอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเดินช้าๆเหมือนอย่างที่ฉันเดินให้ดูนั่นไง ทำไมต้องเดินช้าๆด้วยล่ะครับหลวงพ่อ ถามเพราะไม่เข้าใจ ที่ต้องเดินช้าๆก็เพื่อจะได้เห็นสัจธรรม เดินเร็วอิริยาบถไปบังสัจธรรมหมดรู้หรือยัง สัจธรรมคืออะไรครับ คนช่างสงสัยถาม ถ้าอยากรู้ก็ต้องเร่งทำความเพียร หมั่นเดินจงกรมนั่งสมาธิฝึกสติให้มากๆสติดีเมื่อไรก็จะรู้เอง งั้นก็แปลว่าตอนนี้ผมสติไม่ดีนะสิ เปล่านะครับหลวงพ่อผมไม่ได้บ้านะครับ พระใหม่ร้อนตัวด้วยเข้าใจว่าความหมายไม่ตรงกับที่พูด ฉันไม่ได้ว่าเธอบ้านี่นา จำไว้นะ เมื่อเธอไปสอนคนอื่นต่อไปในวันข้างหน้า คนบ้าอย่าเอามาเข้ากรรมฐานเด็ดขาด บางคนไม่เข้าใจคิดว่าเอาคนบ้ามาเข้ากรรมฐานจะได้หายได้ ไม่จริงเลย มีแต่จะทำให้บ้าหนักขึ้น ก็อย่างเมื่อเดือนที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่สติไม่ค่อยจะดี ญาติเลยพามาเข้ากรรมฐาน ฉันก็ไม่รู้เพราะพระมหาบุญท่านเป็นคนสอน แม้พอเดินจงกรมได้สามวันก็ออกฤทธิ์เลย ลุกขึ้นรำป้อใครห้ามก็ไม่ฟัง คนเข้ามาตามฉันไปดู ฉันก็เลยให้ญาติพาส่งปากคลองสาน แล้วก็ไม่ยอมไปแต่โดยดีเหรอครับ อ้าว ถ้ายอมก็ไม่ใช่คนบ้านะสิ แล้วทำยังไงถึงไปได้ล่ะครับ พระมหาบุญท่านใช้อุบายให้ญาติหลอกว่าสำนักนี้สอนไม่ดี รำก็ไม่สวย สู้สำนักโน้นไม่ได้ เขาก็ต้อนขึ้นรถบอกจะพาไปสำนักโน้น ก็เลยพาไปได้ ทำไมคนบ้าถึงปฏิบัติไม่ได้ล่ะครับ พระใหม่ถามอีก เอาล่ะ ฉันจะยังไม่ตอบเธอ ให้เธอรู้เอาเองเมื่อปฏิบัติได้ถึงระดับหนึ่งแล้ว อยากเตือนสักนิดว่า ความลังเลสงสัยจนเกินขอบเขต จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการก้าวหน้าได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ เก็บความสงสัยไว้ก่อน ปฏิบัติมากๆเข้าก็จะหายสงสัยไปเอง ผู้เป็นอุปัชฌาย์แนะแนว ครับหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งใจปฏิบัติให้ก้าวหน้าโดยเร็ว ว่าแล้วก็เดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจ เอาล่ะ ทีนี้พอเดินสุดทางซึ่งไม่ควรจะมากกว่าสามเมตร ก็กำหนดกลับโดยบริกรรมว่า กลับหนออย่างนี้ ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พระบัวเหียวทำตามโดยไม่ยากนัก เอาละ เมื่อเดินเป็นกลับเป็นแล้วพรุ่งนี้ฉันจะสอนการนั่งให้ สำหรับ วันนี้เดี๋ยวเธอกลับไปเดินจงกรมต่อที่กุฏิของเธอให้ได้สักหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ให้นอนหงายเอามือขวาวางบนท้อง สังเกตอาการพองยุบของท้อง เมื่อท้องพองก็ให้บริกรรมว่า พองหนอ เมื่อยุบก็ให้บริกรรมว่า ยุบหนอไปจนกว่าจะหลับ พยายามจับให้ได้ว่า หลับไปตอนพองหรือตอนยุบ เอาละกลับไปได้แล้ว ผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาสอนให้ พูดพร้อมกับก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงค่อยๆคลานถอยหลังออกมา ครั้นถึงประตูจึงหันหลังกลับ ลุกขึ้นเดินไปยังกุฏิของตน ซึ่งอยู่รวมกับพระมหาบุญ ขณะเดินท่านก็กำหนดซ้ายขวาไปตลอดทาง กระนั้นเสียงหนอหนอและเอาละเอาละก็ยังก้องอยู่ในโสตประสาท วันนี้พระอุปัชฌาย์ของท่านใช้คำว่าหนอกับเอาละ มากที่สุด